ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่โอ้ยฝนเพิ่งจะเบยให้เนาะตกตั้งแต่เมื่อวานครับพี่เมื่อวานช่วงบ่ายๆเนาะเพิ่งจะหยุดเพิ่งจะซาให้ครับพี่แต่ว่าดูทรงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำอีก อันนี้คือฝนหยุดผมเลยมาเปิดตู้ได้มาเปิดตู้ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวห่างหายไปหลายวันเดี๋ยวจะคิดถึงกันหันแล้วสวัสดีครับพี่ สองสามสี่บารมีบอมมาติเชอร์ต้องปกของแท้มาแล้วจ้ะพี่จะส่งไปรษณีย์นะครับหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบเนาะสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดไปเร็วกันนิดหนึ่งครับพี่ถึงฝนจะหยุดตอนนี้ก็คืออ่ายังลินๆอยู่นะพี่ยังมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไฟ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 อยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวสลับสลับหนักเนาะเบาๆสลับหนักอ่า ต้นนี้ก่อนละกันต้นนี้ก่อนละกันพี่ทองสยามด้านหน้านี้ครับผมทองสยามสวยๆเลยครับพี่หน้าเหลืองทองอารามแท้เรตำลึงนี้จ้ะทองสยามสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทองสยามมีอยู่ตรงนี้สามต้นเนาะเดี๋ยวผมขึ้นให้เลือกเลยนี่จ้ะด้านข้างเนาะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ไม้ใหญ่เนาะไม้ใหญ่ไม้ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า ล้นทองสยาม ต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งนี่จ้ะอ่าทองสยามต้นที่สองจ้าสวยๆครับพี่สามร้อยห้าสิบเช่นกันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับผมนี่เนาะไม้สูง ไซส์ใหญ่ต้นโตร้น ห้าจุดห้า ครับพี่ลง up แปดได้เลยหรือ up สิบไปเลยก็ได้ต้นที่สองต้นนี้ทองสยามครับพี่อ่าทองสยามต้นที่สามครับผมต้นที่สามนี่จ้าด้านข้างไซส์เดียวกันฟอร์มเดียวกันต้นโตสามร้อยห้าสิบบาท ทองสยามต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลยจ้ะสวยๆเลย ถัดมาไม้แรครับผมนี่เลยครับผมเทวาอภิรักษ์เลจ๋าๆเลยครับพี่ต้นนี้สวยด่างเหลืองสว่างมากครับผมด้านข้างเนาะไซส์โตครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่เทวา อภิรักษ์นะครับผมเดี๋ยวตอนโตเขาจะพื้นใบเขียวเขาจะเริ่มอ่า กัดออกดำนะพี่แล้วก็จะด่างเหลืองนะดำตัดเหลืองสวยมากครับพี่ต้นนี้เทวา อภิรักษ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทสวยๆจ้ะกิจอสูรกันหน่อยดูอยู่ตรงนี้นี่เลยครับพี่โอ้โหดำแดงเดี๋ยวผมยกใส่ตู้ดีกว่ามันจะได้ความ เห็นความสีตัดนี่ครับพี่กริดอสูรกิจอสูรใบหอกดำแดงสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ฟูพุ่งร้นฟอร์มสวยหลอดใหม่มาแล้วกริดอสูรจ้าเข้มๆเลยต้นนี้ครับผมเอากลับลงสู่ตู้กันต่อไป ต้นนี้อ่าเทวกรรมลังรักครับพี่สวยๆเลยจ้าด่างขาวใบใหม่เปิดเหลืองนะเม็ดสีแดงมาแล้วครับพี่แล้วก็ใบอารอดใหม่ฮับครึ่งแน่นอนเขียวครึ่งเหลืองครึ่งนี่เลยจ้ะ เทวกรรมรังรักต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆ ห้าจุดห้า ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ไม้หัวอันนี้ไม้หัวไม้หัว นี่เลยต้นใหญ่ไซส์โตแล้วครับพี่ด้านข้างจ้ะเนาะ นี่เทวกรรมรังรัก สวยๆร้อยห้าสิบพอครับผมด้านในของด้านเอื้อมนะครับพี่นี่จะทองเศรษฐีหน้าสวยแจ่มว้าวมาเลยไม้ใหม่ไม้กระแสตอนนี้ครับพี่ทองเศรษฐีเนาะสามร้อยห้าสิบบาท ต้นที่หนึ่งครับพี่มีให้เลือกจากตรงนี้นะฮะกระถาง ห้าจุดห้า นะครับทองเศรษฐี นี่ใบใหม่ล่าสุดนะครับผมตอนโตมาสวยมากนะครับพี่ทองเศรษฐีเนาะ ต้นที่สองครับพี่ทองเศรษฐีต้นที่สอง สามร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ทองเศรษฐีต้นที่สองใบใหม่สวยแจ่ม เช่นกันครับผมทองเศรษฐีอ่าตรงนี้ครับผมนี่เลยมุมกว้างให้เลือกครับพี่ต้นหนึ่งหรือต้นสองดีครับเลือกได้จ้า ซับรุ่งโรจน์รูปงามนำเพาะไซส์ใหญ่อันนี้กระถางหกนิ้วครับพี่ต้นโตพร้อมมีหน่อครับพี่แต่หัวมีแล้วเหลือแต่หน่อครับพี่ต้นใหญ่ไซส์โตต้นนี้นี่จะเบิ่มเบิ่มเต็มกล้องผมต้องเอา <laughs> ผมต้องเอาโทรศัพท์ถอยถอยออกมาเลยเนี่ยต้องเอากล้องถอยออกมาเลยต้นใหญ่มากสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมซับรุ่งโรจน์ครับพี่หน้าสวยไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยไม่ต้องเอาไปเลี้ยงรอนานวางปึ้งสวยเลยเอาไปอัพลงหลังสิบเลยนะพี่ แปดแปดไม่อยู่แปดไม่อยู่ไซส์เนี้ยเพราะว่าใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากแปดเอาไม่อยู่ต้องลงกระถางสิบครับพี่ซับรุ่งโรจน์ใหญ่สี่ร้อยห้าสิบและต้นนี้ ไม่ขึ้นไม่ได้ครับพี่สวยสะดุดตาจัดเลยบับเบิลบีครับผมบับเบิลบีนี่เลยครับพี่เหลืองตัดเขียวจากสี่ร้อยห้าสิบบาทไซส์นี้ครับพี่ฟอร์มสวยด้านข้างครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว บับเบิลบี สวยๆจ้ะต้นนี้จัดไปอ่ะไปกันต่อ ต้นนี้ โชคร่ำซามโชคร่ำซามอันนี้หน้าดั้งเดิมนะครับพี่นี่เลยจ้ะหน้าดั้งเดิม original นะครับไซส์ใหญ่อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วแหละกระถาง ห้าจุดห้า แต่ไซส์โตมากผมยกให้ดูแล้วกันครับพี่นี่จ้ะด้านข้างเนาะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่โชคร่ำซามโชคร่ำซามมันจะมีหน้าดั้งเดิมแบบนี้เนาะกับหน้าที่ว่าเข้าแผงเป็นพาสเทลนะพี่แต่นั้นก็โหทำยากจัดเลย ผ่าแม่แผงพาสเทลใช่ว่าจะได้พาสเทลทุกต้นนะพี่มันก็จะกลับมาเป็นหน้าปกติก็จะก็จะเยอะเนาะ นี่อันนี้หน้าดั้งเดิมนะครับพี่หน้าปกติหน้าดั้งเดิม สองร้อยห้าสิบบาท โชคร่ำซำจ้า เทพพสุธาไซส์โตโตโอ้โหเฮหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ด้านข้างนี่จากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเทพพสุธาต้นนี้ซออ่าสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทนี่จากหลอดใหม่ด่างออกมาเลยด่างออกมาเลย นี่เนาะติดต้นอยู่ครับพี่ นี่เลยสามร้อยห้าสิบบาทเทพพสุธา สวยๆครับผมถัดมาเป็นเจ้าขานครับผมเจ้าขานเหลืองทองสว่างมากหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วไม้ในส่วนผมผมว่าน่าจะเหลือแค่สองต้นหมดรุ่นแล้วพี่ยังไม่ได้ผ่านเลยเจ้าขานเนาะ มันอีกต้นหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแต่เห็นต้นนี้เอาขึ้นต้นนี้ก่อนแล้วกันครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่เจ้าขานเจ้าขาน นี่เลยพื้นใบเขียวนะพี่แล้วก็เขาจะด่างเหลืองทองแบบนี้นะครับผมแล้วก็เขาจะ กัดอ่าชมพูมาขึ้นมาอีกทีก็คือสามสีเลยครับพี่เขียวชมพูเหลืองทองเลยครับพี่สำหรับเจ้าขานไม้แรต้นนี้นะพี่ไม้จำนวนน้อยในตลาดไม้จำนวนน้อยน่าเก็บสุดๆครับผม ถัดมาเป็นน้องโว โวโวโวนี่ดีกว่าโวนี่นี่สำหรับคนชอบด่างเยอะนี่ครับพี่เพราะว่าหลอดใหม่ มาเยอะจัดโวเคโน่ครับผมโวเคโน่สองร้อยบาทครับพี่หลอดใหม่ ไม่ผิดหวังครับพี่มาขนาดนี้ไม่ต้องลุ้นแล้ว <laughs> หลอดใหม่สวยเลยโวเคโน่สองร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้า ฝากลูกไม้ของทางสวนไว้ก็ด้วยครับพี่ผมเรียกน้องว่าเขียวเหลืองเรมอนครับผมมีเม็ดสีด้วยเป็นไงเม็ดขาวตัดแดงแล้วก็ใบจะออกเกือบกลมนะพี่ยังไม่กลมแต่ใช้คำว่าเกือบกลมเกือบกลมนี่จะสองร้อยบาทครับผมเขียวเหลืองเลมอนด้านข้างจะนี่ไม้ฟอร์มสวยครับพี่ สีสว่างเด่นชัดเจนอย่างกระหลอดนีออนกันเลยทีเดียวเชียวหันแล้วสองร้อยบาทเขียวเหลือง เลมอนจ้า ต้นนี้นี่เลยสวยๆเฮ้ยหันมาไม่ได้ยังไม่เคยขึ้นเลยนะพี่ตรงตรงถาดนี้เนาะนี่เลยทองนพคุณจ้ะ ทองนพคุณสวยๆครับพี่หน้าแจ่มว้าวเม็ดสีมาแล้วสวยๆจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วทองนพคุณต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต้นที่หนึ่งครับพี่เดี๋ยวขึ้นทั้งสองต้นแล้วกันเนาะคัดฟอร์มสวยๆหน้าสวยๆนี่เลยเม็ดสีมาแจ่ม ด่างเหลืองแจ่มเลยทองนพคุณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต้นที่ หนึ่งครับผมหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งและทองนพคุณ ต้นที่สองครับพี่นี่เลยจ้ะต้นที่สองทองนพคุณกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ด้านข้างเนาะด้านข้างเนาะหนึ่งหรือสอง สองหรือหนึ่งได้จ้าขึ้นให้เลือกครับผม ต้นที่สองต้นนี้ต้นที่สองนี่เลย สวยสวยขยี้ตายสวยเลือกยากเลยอ่ะปีศาจแดงปีศาจแดงครับพี่หน้าสวยๆตรงนี้ขึ้นให้เลือกเช่นกันจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับผมปีศาจแดงหลอดมาแล้วตัวนี้ต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปีศาจแดงครับผม ต้นที่หนึ่งจากต้นนี้อ่ะต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่ง นี่เลยปีศาจแดงต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองโอ้ยเอื้อมสุดแขนแต่ถึงอยู่นี่อันนี้ใบใหม่นะครับพี่ใบใหม่เนาะใบใหม่เพิ่งกลางใบใหม่เพิ่งกลางนี่จ้ะปีศาจแดง ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสามร้อยห้าสิบบาทและถัดมาเป็นปีศาจแดงต้นที่สามครับพี่ต้นที่สาม นี่เลย นี่ โหใบนี้ดำแดงตัดกันเลยอันนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบใหม่ล่าสุด นี่เพิ่งกลางเพิ่งกลางเช่นกันนี่จ้ะปีศาจแดงต้นที่สามสามร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าจุดห้าและปีศาจแดงต้นที่ สี่ครับพี่ต้นที่สี่สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สี่โอ้ใบล่างยังอยู่เลยนะพี่นี่ ใบล่างใบเบี้ยใบล่างลอดใหม่มาแล้ว แทงมาแล้วที่หนึ่งด้านข้างจะปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่ สี่ครับผมต้นที่สี่เนาะอ่าสวยๆเลยด้านในด้านในฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพยายามไปเปิดก่อนนี่ เปิดเปิดฝั่งนู้นเปิดฝั่งนู้น เห็นเห็นอะไรงามๆอยู่ อ่าเทพสุธาอ่าเจออีกขึ้นอีกอะพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมเทพสุธาสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมนี่เลย ใส่เลขใส่ number ใส่หมายเลขไว้ให้เรียบร้อยเทพสุธา เหลืองสวยตัดเขียวแจ่มๆครับพี่ใส่ด้านข้างเนาะ ต้นโตต้นโตร้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วครับพี่ เทพพระสุธาอันนี้เป็นทองสยามนะพี่หน้าแผงเนาะถ้าหน้าดั้งเดิมอ่ะคือหน้าที่ผมขึ้นไปตอนตอนต้นคลิป ตอนต้นคลิปสามต้นอันนั้นคือหน้าดั้งเดิมเลยนะทองสยามหน้าดั้งเดิมเลยอันนี้คือหน้าแผงเขาจะพื้นไม้เขียวแล้วก็จะด่างเหลืองแบบนี้นะครับผมมีใคร เหมือนมีใครถามหาน้องก้อยอยู่ครับพี่ผมมีไซส์เนี้ยเนี่ยทองสยาม หน้าแผงหน้าแผงต้นนี้นี่เลย สวยๆจ้ะ อ่ะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทองสยามแผงมีต้นเดียวนะครับมีต้นเดียวเนาะมีต้นเดียวเพราะว่าต้นใหญ่นั่นเอาออกไปแล้วเอาออกไปผ่าแล้วที่เป็นแผงแบบว่าไซส์ใหญ่ล้นกระถางหกเลยขึ้นกระถางสิบได้พี่อันนั้นไปผ่าแล้วมีไซส์นี้นะครับ กระถาง ห้าจุดห้า ทองสยาม หน้าแผงเออสวยไปอีกแบบนะพี่สวยไปอีกแบบ หน้าไหนก็สวยจ้า อ่าลูกไม้ลูกไม้ตัวนี้เป็นลูกไม้ผ่าของส่วนนะครับพี่ นี่เลยอยากได้ชื่อจังเลยสวยๆพี่สวยไหมสวยไหมสวยไหมเขาจะออกด่างป้ายนะพี่เห็นไหมป้ายเขาจะป้ายเขียวที่ขอบใบแล้วด้านในจะเป็นด่างนะพี่ด่างชมพูมาก่อนใบนี้จะเปิดออกเหลืองๆหน่อย จะเหลืองๆหน่อยจากชมพูจะกลายเป็นเหลืองนะพี่นี่เนาะหลอดใหม่มาแล้วลูกนี้ต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลูกไม้เพิ่งปล่อยเลยเพิ่งปล่อยเลยลูกไม้ผ่าของน้องสวนนะพี่หน้านี้เป็นเชิงด่างป้ายนะพี่เชิงด่างป้ายเนาะ นี่เลยด่างและป้ายเขียวขอบใบเข้าสวยๆครับพี่ลูกไม้ผ่าของน้องสวนจ้ะ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สวยๆตอนนี้เจอต้นเดียว <laughs> เพราะว่าผ่ารวมแล้วผมจะเอาไปกระจายกระจายตู้พี่ไม่ได้รวมแบบว่าชนิดเดียวกันตู้เดียวเนาะ อ่า ต้นนี้ มงคลจักรวาลครับพี่มีชื่อจะพี่หน้าขาวชมพูส้มทองใบใหม่เป็นไงล่ะส้มทองมงคลจักรวาลสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ต้นนี้ มงคล จักรวาลขอสี่ร้อยบาทจ้ะพี่สี่ร้อยบาทมงคลจักรวาลหน้าสวยขาวชมพูส้มทองครับผมไม่ต้องกลัวเผือกครับพี่ถ้าไม้เผือกคือด่าง ด่างแบบว่าอ่าทุกใบทั้งใบแต่อันเนี้ยคือมีติดเขียวครับพี่ นี่เลยสวยโตแน่นอนจากต้นนี้นี่มงคล จักรวาลจ้า สาวนครสาวนครสาวนครชัยศรีครับพี่นี่จากกระถางอันนี้ ห้าจุดห้า นิ้วแต่ไซส์โตด้านข้างครับพี่ด่างสวยๆนี่เลย ด่างตั้งแต่ใบเบี้ยใบร่างใบนี้ใบล่าสุดครับพี่นี่เลยหวานๆครับผมสาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้ไซส์นี้หน้านี้ครับพี่สวยๆนี่เลยใบล่าสุด สวยแจ่มนี่เลยครับผมหวานมาเลยสาวนครหนึ่งร้อยห้าสิบและต้นนี้ อ่ามีความคล้ายเป็นมีความคล้ายไหมอ่าแต่เป็นลูกนะพี่เป็นลูกของสาวนครชัยศรีนะพี่นี่เลยลูกไม้ผ่าพี่ลูกไม้ด่างเนาะลูกไม้ผ่าเป็นแม่อุ้มฝักเป็นสาวนครชัยศรีมีความ อ่าใกล้เคียงกันไหมใกล้อยู่มั้งใกล้อยู่มั้ง <laughs> แต่ทรงใบทรงใบไม่ใช่เลยทรงใบทรงใบไม่เหมือนแต่คือความด่างเม็ดสีได้เลยเนาะอ่ะตัวนี้เป็นลูกไม้ผ่าครับผมด้านข้างเลยกันอ่ะเดี๋ยวผม หันมุมนี้ นี่จ้ะลูกสาวนครชัยศรีสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆเลยใบใหม่ล่าสุดคือใบที่มือผมจับเลยครับพี่นี่เลยด่างเหลืองเลยนะ นี่เลยเม็ดชมพูครับพี่ด่างเหลืองแต่ว่าใบเนี้ยด่างขาวชมพู ใบนี้เปิดออกเหลืองลูกสาวนครชัยศรีครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ และณเมืองโนนณเมืองโนนต้นนี้ครับผมนี่เลยครับผมใบใหม่เปิดหน้าทองสวยๆแบบนี้ณเมืองโนนหน้าสวยหลอดใหม่มาแล้วด้านข้างจ้ะพี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมณเมืองนนท์หน้าสวยจ้ะ ไม้ด่างสวยๆต้นนี้ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ชื่อว่าพระธาตุวายโยนะพี่นี่เลยไซส์สวยฟอร์มสวยด่างสวยจากพระธาตุวายโยต้นนี้นี่ด้านข้างนะครับผมไม้ร่างด่างทุกใบนะพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดนะผมสองร้อยห้าสิบบาทจากพระธาตุวายโยพระธาตุวายโยสวยๆเลยครับผมต้นนี้และต้นนี้ใบป้อมๆไม่ใช่น้ำมนต์นะพี่ต้นนี้เดสตินี่นะพี่ใบเขาจะต่างกันใบจะแข็ง หนากว่าก้านแข็งใบแข็งนะพี่แล้วก็จะใบออก อ่าด้านข้างจะออกป้อมๆก่อนนะพี่สะโพกนี่คือจะผายกว่าจะออกจะจะไปทางกลมๆอ่ะเออจะออกไปทางกลมๆเดสตินี่นะครับผมเดสตินี่หน้าสวยครับผมหลากสีสันใบแข็งปักก้านแข็งครับผมด้านข้างนี่จะต้นนี้เลยเดสตินี่สามร้อยบาท สวยๆครับผมสามร้อยบาทเดสตินี่นี่เลยหน้ายังแจ่มครับพี่หน้ายังแจ่ม นี่จ้าและด้านข้างกันนี้แจ่มกว่าไหมเออแจ่มพอๆกันแจ่มพอๆกันนี่จ้ะต้นนี้ราศีมีนสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังวงรถกลับมาบอกว่าสุดจัดด้านข้างครับผม โอ้โหขอใช้อนุญาตคำว่าโคตรสวยครับ <laughs> ราศีมีนจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าแบบนี้นี่เลยจ้ะหน้าแดงๆทองทองแบบนี้นะครับผมชมพูแดงทองโอ้โห สุดจัดใบใหม่ล่าสุดใบตรงกลางนะครับผมราศีมีน ต้นนี้จะ สวยเกินอ่าจัดไปจัดไปครับพี่ให้ไวเลยต้นนี้ นะ ดาราครับผมดาราจักรวาลเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับต้นนี้นิดหนึ่งอ่ะต้นนี้ นี่เลย ดาราจักรวาลครับพี่สวยๆครับผมนี่เลยด่างแจ่มๆใบใหม่ล่าสุดไม้ที่ห่างหายจากผมไปนานเช่นกันเพราะว่าอ่าผมปล่อยต้นใหญ่เนาะตอนนั้นผมปล่อยต้นใหญ่นี่เลยอันนี้มีไซส์นี้ฟอร์มนี้กระถาง ห้าจุดห้า นะครับพี่ด้านข้างจะดาราจักรวาลขอสองร้อยบาทครับผมต้นนี้ครับพี่ดาราจักรวาล สองร้อยบาทจะด่างสวยๆเลยใบล่าสุดแจ่มโบ๊ะแจ่มว้าวและมีโอ้อันนี้โวโวใหญ่ครับพี่โวใหญ่โวใหญ่ โวใหญ่มีใคร มีใครอยากได้ไหมพี่โวใหญ่ๆเลยโวใหญ่ๆเลยต้นนี้เดี๋ยวผม ยกขึ้นมาให้ดูนี่ โวเคโนใหญ่หน้าสวยครับพี่ด้านข้างจะใหญ่จริงๆต้นนี้ขอสามร้อยบาทจ้ะพี่ สามร้อยบาทโวใหญ่โวใหญ่โวเคโนนี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยครับพี่ ใบนี้เลยจ้ะโวเคโน ใหญ่ สามร้อยบาทหน้าสวยจัดเลยเข้มดุดันเข้มดุดันอ่ะ วางก่อนวางก่อน มีเดตินี่ตรงนี้ด้วยไซส์หนึ่งอีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูนี่เดด เดดอันนี้ก็เข้มนะนี่ก็เข้มเดตินี่ครับผม เดตินี่เดตินี่เป็นต้นที่สองแล้วกันครับพี่ต้นที่สองนะนี่เลยใบแข็งกันแข็งด้านข้างครับผมเดตินี่อันนี้หน้าชมพูเปิดทองเลยไหมนะใบนี้เห็นไหม นี่เลยเปิดทองแจ่มๆเลยเดตินี่สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สอง อย่างสวยเลยผมชอบตรงตรงใบเขานี่แหละพี่คือเลี้ยงนอกตู้ได้นะอันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคือใบเขาจะแข็งหนาก้านแข็งหนากว่าน้ำมะนนครับพี่ เออแล้วก็จะทรงใบดูใหญ่กว่าดูใหญ่กว่า นี่จ้ะเดตินี่ต้นที่สองครับผม ในตู้ได้นอกตู้ได้สบายสบายครับไม้ต้นนี้ สวยและแข็งแรง มีไม้สวยฟอร์มใหญ่กระถางแปดนิ้วมาแบ่งครับพี่เป็นไม้ที่หาของแท้ยากจัดต้นนี้ชื่อว่าหนุมานเผาลงกาครับผมนี่เลยครับพี่ดราม่าที่ถกเถียงกันเพราะว่าส่วนมากที่ที่เจอกันนะจะเจอแต่ของปลอมที่สวมชื่อนะพี่อ่ะเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนที่ที่เจอก็คือปกติแล้วเขาจะเจออ่าที่เอามาขายกันนะที่ว่าสวมชื่อนะคือทรงใบเหมือนเป๊ะก้านเกินครับพี่แล้วก็แต่ว่าเขาจะแดงอย่างเดียวเขาจะไม่ดำแบบนี้อันนี้ของแท้ผมกล้าพูดเพราะว่าพี่ผมที่ผมแบ่งมานี่คือเขารับชนมือจากของอาจารย์เสริมนะพี่รับจากเจ้าของไม้ของแท้หนุมานเผาลงกาของแท้ต้องของอาจารย์เสริมนะพี่เนาะนี่เลยจากที่อ่าเป็นไม้ที่สมาคมมาสีเขายืนยัน นี่เลยของแท้ต้องของอาจารย์เสริมนะพี่ผมมีแบ่งตัวนี้กระถางแปดนิ้วครับผมอ่าที่เขามาแท้คือเขาจะเป็นพื้นใบแดงๆแบบนี้นะพี่กระดูกดำใช่ไหมแล้วเขาจะมีความกัดดำเหมือนเขม่าควันไฟไม่ไหม้ที่ใบครับพี่แบบนี้เห็นไหมตอนแรกอันนี้ใบใหม่เนี่ยใบใหม่เพิ่งกลาง จะแดงๆก่อนพี่เราจะเริ่มกัดดำแบบนี้ครับผมนี่เลยครับผมเป็นดำๆเหมือนแบบว่าอ่าเขม่าควันไฟแบบว่าไฟไหม้ครับพี่นี่เห็นไหมจะแดงตัดดำอันนี้คือของแท้นะพี่หนุมานเผาลงกานะครับผมของปลอมก็จะแดงเฉยๆนะครับผมจะไม่มีดำแบบนี้ตัดนะครับผม นี่เลยมันต้องมีแบบรอยดำๆเหมือนเขม่าไฟไหม้ตามชื่อเลยครับพี่หนุมาน เผาลงกาผมมีแบ่งกระถางแปดนิ้วแบบนี้ไซส์นี้ใหญ่ไหมพี่เอาไปถึงไม่ต้อง up นะผม up ไปเรียบร้อยแล้วแปดนิ้วนี่จากด้านข้างครับผมเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับผม ขอแบ่งที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนุมานเผาลงกาของแท้ครับพี่ของแท้ไม้ที่เจอแต่ของปลอมเยอะมากในตลาดนะพี่ของแท้อันนี้ถ้าใครไม่อยู่ก็ลองลองดูนะพี่ว่าสีสีสันแบบแบบผมหรือเปล่าเนาะนี่เลยจ้ะแต่น้อยแต่น้อยของแท้ที่ถ้าไม่มีปล่อยมาเลยพี่ถ้าไม่มีปล่อยมาเลย หนุมาน นะ มีแค่นั้นน้องก้อยบอกมีแค่นั้นก็คือมีแค่นี้เหรอพี่มีแค่นี้ <laughs> เออเพราะว่าผมเห็นมาขายกันแล้วแบบว่าโอ้โหเละเทะก็คือเอาของปลอมมาสวมชื่อนะพี่ผมรับประกันของแท้ ขายสายสะสมเก็บเลยนะพี่พาล้มจอมจากหนุมานเผาลงกากระถางแปดนิ้ว สี่ร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยจ้า และต้นนี้ใบกลมผมชอบชื่อมากครับพี่ชื่อเป็นสิริมงคลน่าเอาเข้าบ้านเป็นอย่างยิ่งอ่าชื่อว่าเรียกทรัพย์นะพี่เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ตอนนี้ผมคุยกับน้องก้อยไปแล้วอันนี้เดี๋ยวมาแบ่งก่อนแต่ว่าผมจะเก็บไว้ตั้งแม่เดี๋ยวมีอยู่ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นไม้ใบกลมครับพี่พี่ดูกลมบล็อกเลยแล้วก็กระดูกดำนะพี่นี่เลยหน้าออกไปทาง ดำแดงนะพี่นะนี่จ้ะชื่อว่าเรียกทรัพย์นะครับ เรียกทรัพย์กระถางหกนิ้วผมขอแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ผมชอบชื่อชื่อเป็นสิริมงคลยิ่งนักนี่ <laughs> ต้องมีต้องมีติดบ้านนะพี่เรียกทรัพย์จะเรียกทรัพย์ สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งผมเก็บตั้งดอกไว้อยู่เดี๋ยวจะเอาไว้ผสมเผื่อมีไม้ด่างมาใส่นะพี่ผมชอบใบ ใบหนาแข็งและใบทรงกลมอ่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งครับพี่เรียกทรัพย์สองร้อยห้าสิบบาทและต้นที่สองครับผมต้นที่สองอ่ะยกให้ดูนะพี่นะเผื่อเลือกเผื่อเลือกเผื่อเลือกอ่ะด้านข้างจ้ะ นี่เลยเรียกทรัพย์ ต้นที่สองและเรียกทรัพย์ต้นที่สามจ้ะเรียกทรัพย์ต้นที่สามนี่เลยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สามหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วเรียกทรัพย์ใบกลมบล็อกสวยๆครับผม เหนือดวงใหญ่ครับพี่เหนือดวงใหญ่จะจีบก็จีรีบจีบเด้อบะมีให้แล้วนะครับพี่ไม่มีให้แล้วนะเพราะว่าหมดรุ่นแล้วไซส์ใหญ่แบบนี้ครับพี่นู่นเลยจะรออีกทีจะมีทีก็ baby จิ๋วๆครับพี่โผล่ขึ้นมาพระเวทพระเวทอยู่รอจิ้มอ่ะต้นนี้ไซส์ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า แต่ up ลงสิบได้เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับพี่หน้าสวยด้วยห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะเหนือดวงไซส์นี้ฟอร์มนี้หมดรุ่นแล้วมาถามหาไม่มีนะพี่มีแต่ไซส์เล็กแล้วเด้อนี่เลยจะไซส์เล็กก็ยังอีกนานนะเดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำฟอร์มก่อนเพราะว่าเขายังกำลังอ่าแทงขึ้นมาพี่ม้วนต้วนขึ้นมาอยู่ยังเป็นหลอดอยู่เลยอ่ะตอนนี้ไซส์นี้ใหญ่ๆเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มหน้าสวยห้าร้อยห้าสิบบาทเหนือดวงจากศิราจักรพรรดิครับพี่หน้าสวยเข้มๆใบนี้ใบใหม่ล่าสุดไม้ใหม่อยู่นะครับผมศิราจักรพรรดิครับพี่ด้านข้างจากต้นโตเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ศิรา จักรพรรดิและออปติมัสโอ้หลอดใหม่มาแล้วหน้าเข้มสวยกระถาง ห้าจุดห้า ครับผม ออปติมัสเข้มๆครับพี่ด้านข้างนี่จะหลอดใหม่ครับพี่ด่างออกมาเลย ทองครึ่งเขียวครึ่งแบบนี้แบบนี้จัดไปครับผม หนึ่งพัน บาทครับพี่กล้อมๆ ออปติมัส ห้าจุดห้า หน้าเข้มสวยใบเท่าฝ่ามือครับพี่นี่เลยตัวนี้ใบใหญ่มาก กำปั่นทองกำปั่นทองครับพี่นี่เลยไปกลมๆหลอดใหม่กลางแล้วนี่ผมบอกแล้วต้นนี้ด่างสวยใครดูคลิปก่อนนู่นนะพี่กำปั่นทองต้นนี้จ้ะสามร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ใบกลม ด่างทองกำปั่นทองครับพี่กำปั่นทองสวยๆเลยต้นนี้ใบใหม่ยังกลางไม่สุดเด้อและพระรักหน้าทองครับพี่พระรักหน้าทองต้นนี้หน้าอย่างสวยครับพี่ฟอร์ม ห้าจุดห้า ล้นล้นพระรักหน้าทองสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่พระรักหน้าทอง นี่เลยไม้เขาจะออกพื้นใบเหลืองนะพี่แล้วเขาจะกัดออกส้มๆนะกัดออกส้มตอนโตนะพี่พระรักหน้าทองสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เทพสายรุ้งด่างสวยหลอดใหม่ก็มาแล้วหลอดใหม่ด่างแน่นอนแน่นอนครับพี่เทพสายรุ้งสองร้อยบาทจ้ะด้านข้างนี่เลยครับผม เทพสายรุ้งสองร้อยและ ซับลุงโลดซับลุงโลดกระถางหกนิ้วไซส์นี้ขอสามร้อยห้าสิบครับพี่ผมขึ้นไปตอนต้นคลิปอันนั้นเป็นไซส์ใหญ่นะอันนั้นคือล้น ล้นกระถางจัดๆเลยอันนั้นอ่ะพร้อมไม้หัวพร้อมมีหน่อ เออต้นนี้ไซส์นี้ขอสามร้อยห้าสิบครับพี่ซับรุ่งโรจน์นี่จ้ะฟอร์มหกนิ้วหกนิ้วหกนิ้ว และ แม่ฟ้าหลวงครับพี่แม่ฟ้าหลวงด่างสวยๆครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะแม่ฟ้าหลวง half ครึ่งเลยใบนี้ half ใบนี้ก็ half จะใบล่าสุดหลอดใหม่มาแล้วด้านข้างกระถาง ห้าจุดห้า ครับผม แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวง มณีเมืองนนท์ใบกลมบล็อกครับพี่ด่างสวยๆเลยต้นนี้ครับผมสามร้อยบาทจ้ะมณี เมืองนนท์มณีเมืองนนท์ใครชอบไม้ใบกลมด่างป้ายนะพี่ต้นนี้เลยจ้ะมณีเมืองนนท์และ มีตรงไหนตรงนี้ไหมมีไหมมีไหม นี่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 ต้นนี้สวยครับพี่นี่ใบใหม่เปิดเหลืองเลยครับพี่เหลืองทองอลามเทเล่ตำลึง อะไรนะเออท้าวทองอินท้าวทองอินครับพี่เออแผ่นสะดุดเฉยเลยแผ่นสะดุดแผ่นสะดุดนึกชื่ออยู่ท้าวทองอินท้าวทองอินเหลือต้นเดียวเหลือต้นเดียวเออไม่ได้ขึ้นนานจัด เออคือชื่อสะดุดชื่อซะเลย ท้าวทองอินครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่จ้ะขอสามร้อยบาทครับพี่ต้นนี้อย่างสวยเลยใบใหม่เปิดเหลืองเลย เหลืองเหลืองชัดเจนหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมหลอดใหม่มาแล้วเท้าทองอินเลยนี่จ้ะ และ Sunset Sky ใหญ่ครับผม Sunset Sky ไซส์ใหญ่หน้าสวยเข้มครับพี่นี่จ้ะหลอดใหม่มาแล้วด่างตั้งแต่แรกเกิดโผล่หน้ามาแวะแวะใบนี้ครับพี่ยังอยู่เลยก็ด่างแล้ว Sunset Sky หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ไซส์ใหญ่ล้นกระถาง ห้าจุดห้า อุ้มลงสิบได้เลยแปดเอาไม่อยู่แล้วต้นนี้หน้าสวยต้นโต Sunset Sky นี่เลยไม้แรงไม้กระแสตอนนี้นะพี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ทำไมราคา พุ่งจังเนาะตอนนี้ Sunset ไม่รู้เขาตามหา อ่าอะไรกันหรือว่าต่างชาติหาก็ไม่รู้นะตอนนี้นี่เลยต้นนี้หน้าสวยจ้ะ อุทยานอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะพี่กระถางหกนิ้วต้นนี้ไซส์หกไซส์หกหน้าสวยด้านข้างจ้ะนี่เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้หน้าสวยฟอร์มโตหกนิ้ว ฟูฟูครับพี่หกนิ้วฟูฟูหน้าสวยด้านข้างจ้ะนี่เลยใบไม้ล่าสุดครับพี่มีเม็ดแดงๆมาด้วยนะอุทยานหลวง ราชพฤกษ์จ้ะอัดหมายนี้หน่อยครับพี่มหาราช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  ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่มหาราชหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมมหาราชหน้าสวยและจัดธินกรใบกลม อ่าฟอร์มไม้ใบพุ่มใครชอบไม้ไม่สูงไม่โยงจัดธินกรครับพี่นี่เลยตระกูลหน้าปลาคาร์ฟหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและลูกไม้ด่างต้นนี้ครับผมสวยๆขอสองร้อยครับผมลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างนี่จ้ะ โอเคสนใจต้นไหนครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสอง สาม สี่บารมีบอนบอนสีสวยต้องปกของแท้ฝากไว้ด้วยจ้ะพี่ๆฝากไว้ด้วยนะนี่นึกถึงบอนสีสวยนึกถึงเราจ้ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ